โอเค สบายดีทุกคน เราจะมาวิเคราะห์ก่อนการลงแข่งขันของทีมชาติลาวเจอกับทีมของอินโดนีเซียในมื้อนี้เนาะ ซึ่งเป็นนัดที่สาม เป็นแมตช์ที่สามแล้วมื้อนี้ ถ้าแมตช์นี้เสียก็ถือว่าน่าจะบ่ได้เข้ารอบแล้ว เพราะว่านัดที่สี่น่าจะแข่งเอาแบบแข่งเอาพิธีซิเนาะ เพราะว่าทั้งสองนัด ทั้งสองนัดเอ่อทีมชาติลาวเราถือว่าบ่ได้เก็บแต้มจากลูกเลย มีแต่เสีย มีแต่แจกแต้ม ซึ่งเราสิมาเบิ่งนำกันในนัดนี้ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสองเนาะทุกคน วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ซึ่งทีมชาติลาวเราก็จะได้ลงสนามอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นแหละ จะได้แข่งกับทีมอินโดนีเซีย ซึ่งว่าอินโดนีเซียก็แข็งแกร่งอยู่ เพราะว่าลาวเราจากสถิติผ่านมาหลายปีนี้ลาวเราก็บ่เคยเอาชนะ ถือว่าแพ้กับแพ้เนาะ ซึ่งมาในมื้อนี้เราสิมาเบิ่งนำกันอีกว่าสิเสียหรือสิชนะ ถ้าเสียถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเสมอถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าแปลกขึ้นมาแล้ว คันว่าชนะนี่โอ้โห ถือว่าเป็นสถิติใหม่เลยเนาะ ซึ่งว่าทีมชาติลาวเราก็เตรียมพร้อมหลายเติบเนาะ มาครั้งนี้ทีมชาติลาวเราสิเปลี่ยนแผน บ่มีหยังที่จะแลกได้ละ นอกจากเกมบุกทุกคน <laughs> ซึ่งโค้ชสิได้เปลี่ยนแผนมาเล่นเกมบุกเอาบัดนี้เสียก็คือเสียไปเลย เพราะว่าถ้าเราต้านอย่างเดียวเราเก็บแต้มบ่ได้ก็ก็ซ้ำกับแพ้ก็ตกคือ เพราะว่าทั้งสองแมตช์ที่ผ่านมาเนาะทีมชาติลาวเราเล่นแต่เกมต้านเนาะ ซึ่งว่าเสียทั้งสองนัดเลย เสียให้เอ่อเวียดนามกับมาเลเซีย เสียให้ทั้งสองเลย เพราะว่าลาวเราเล่นเกมต้านและเกมรับอย่างเดียว ซึ่งว่าเกมบุกนี่ค่อนข้างที่จะบ่ได้บุกปานใดเลย บ่ได้ยิงเลย ซึ่งว่าเราเล่นเกมต้านแบบนั้นมันมีแต่เสียกับเสียเนาะ มีแต่แพ้กับแพ้แล้วก็ยังหวังหลายสุดคือเสมอ เพราะว่าเราเล่นเกมต้านมันบ่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสขึ้นไปบุกยิง ซึ่งว่าหลายคนก็คงรู้เนาะ นัดที่ผ่านมานั้นก็หลังจากแข่งกับมาเลเซียจบ แล้วก็มีนักเตะของทีมชาติลาวเรานั่นก็คือสุอาภรณ์เพิ่นได้ออกมาโพสต์อยู่ Facebook ส่วนตัวเพิ่น คือว่าเพิ่นได้ออกมาเว้าให้อ่าแบบจมเนาะ บ่พอใจให้คนใดคนหนึ่งนี่แหละ ซึ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นนักกีฬาก็พร้อม เพิ่นก็พร้อม แต่ว่าเป็นหยังแบบคือบ่เข้าใจซั้นนะ ก็บ่รู้เนาะเป็นนำไผ เพิ่นเว้าให้โค้ชบ่หรือว่าเว้าให้อ่านักเตะ เว้าให้ผู้ใหญ่หรือเว้าให้อ่าหมู่คู่นำกันก็บ่บ่รู้เนาะ เราก็บ่รู้ละเอียดนี่ เพิ่นว่าเพิ่น <laughs> หลายๆคนน่าจะรู้พู้นเนาะ เพิ่นก็บ่ได้เว้าละเอียดซั้นซะ ตามที่แอดมินวิเคราะห์มามื้อนี้คือว่าทีมชาติลาวเราต้องเล่นเกมบุกอย่างเดียวเนาะ ถ้าเล่นเกมต้านเกมรับมันก็คือบ่มีหยังได้เลย บ่มีหยัง มีแต่เสียกับเสียเลยเนาะ หลายๆคนทุกคนซึ่งว่าลองออกคำคิดคำเห็นแล้วก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่าลาวเราควรจะปรับปรุงแบบใด จะเล่นเกมแบบใดในแมตช์นี้ ให้ทุกคนออกคำคิดคำเห็นมาเบิ่ง แต่ละคนคิดแนวใดในกับทีมชาติลาวเราหลังจากที่แข่งมาสองนัดแพ้ทั้งสองนัด ซึ่งว่าเสียประตูหลายเติบเนาะ เสีย สอง นัดที่ สอง ก็เสีย สี่ โอ้ หลายเติบ แต่ว่าเวียดนามนี่ออนให้แล้วเนาะมื้อนั้นเนาะเราได้ สอง มาเสียให้มาเลเซียนี่ จัดหนักเลยฮอต สี่ศูนย์ เลยเอ่อทุกคน <laughs> ตามที่แอดมินวิเคราะห์นี่คือว่าลาวเขาต่อเกมบ่ได้เนาะต่อบันบ่ได้แล้วก็เวลาเข้าบันเข้าไวๆแล้วก็เวลาต่อนี่มันบ่มีคนอยากไปต่อบันนำนะเวลาได้บันแล้วก็โยนเอาโยนเอาบ่มีคนอยากต่อเลียบพื้นดินซั่นเอ่อแนะนำคือให้ต่อบันเอาเนาะพากันยามต่อบันต่อบันเลียบพื้นแล้วก็มีโอกาสค่อยซิ่งไปบ่ต้องโยนเพราะว่าโยนเฮาฮับบันสูงเสียเปรียบเนาะลาวเฮานี่ค่อนข้างฮับบันสูงที่จะบ่ได้เพราะว่าเฮาโยนบันก็บ่แม่นอีกแนะนำคือว่าให้เลียบดินเลียบหน้าหน้าสนามเอาเพราะว่าบ่ต้องบ่ต้องโยนโยนมีแต่เสียกับเสียทั้งสองนัดเบิ่งมาแล้วต่อบันต่อแล้วก็มีโอกาสก็ซิ่งแล้วก็บ่ต้องต้านหลายพยายามขึ้นไปเลยขึ้นไปช่วยบิลลี่ให้บิลลี่ได้ยิงจักแต้มได้ก่อนที่เพิ่นจะกลับบ้านเพิ่นก็เอ็นดูเพิ่นได้เพิ่นมาไกลเนาะมาช่วยทีมชาติลาวก็พยายามลิ้นบันนำเพิ่นได้ทีนี้ให้เพิ่นลิ้นเองบ่มีไผอยากลิ้นนำเพิ่นเลยพยายามต่อบันนำบิลลี่ประมาณจักสองคนเนาะประมาณจักสองคนแน่นอนบิลลี่ได้ยิงเก็บแต้มให้ลาวเฮาแน่นอนขอแต่ไปต่อบันลิ้นบันนำลาวแล้วก็พากันลิ้นเกมบุกให้หลายโอเคเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะจังใดก็ให้ทุกคนจงซอยส่งซอยเชียร์เนาะทีมชาติลาวเฮาจังใดเขาก็เชียร์ทีมชาติลาวคือเก่าอยู่แล้วเฮาคนลาวเนาะเป็นจังใดก็ให้ทีมชาติลาวเฮาสู้ๆเนาะหมดทุกผู้ทุกคนก็ต้องส่งกำลังใจไปช่วยทีมชาติลาวเฮาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้กำลังใจเอ่อเพื่อทีมชาติลาวเฮาให้เอาชนะครั้งนี้ให้ได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าแอดมินก็ตื่นเต้นอยู่ก็ท่าเบิ่งอยู่โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวสิให้ทุกคนมาเบิ่งคอมเมนต์ของแต่ละคนว่าเขาจะออกคำคิดคำเห็นอะไรเดในการที่จะแข่งขันกับอินโดนีเซียในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย
ทีนี้เรามาเบิ่งคอมเมนต์กันเลยเนาะอ่าก่อนแข่งนี่มีหลายๆคนคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นอะไรแด่คอมเมนต์ที่หนึ่งคือใช้ระบบแบบนี้รับประกันบ่เสียหรือเสียก็น้อย <laughs> ตัวนี้ใช้ระบบถึงเมนที่สองเนาะตื่นเต้นแฮงเมนต่อไป <laughs> เมนว่าบ่กลับเทื่อบ่เมนต่อไปเนาะลาวศูนย์อินโดสามเมนต่อไปอยากรู้ว่าลาวเฮายังมีลุ้นเข้ารอบอยู่บ่แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาเบิ่งลาวเฮายังมีสิทธิ์มีลุ้นเข้ารอบอยู่บ่นี่ทุกคนผู้นี้ตอบว่าบ่มีแล้วก็ผู้นี้ตอบว่าในทางทฤษฎีมีโอกาสเข้าอยู่เด้อแต่ต้องชนะทั้งสองนัดที่เหลือและยิงประตูให้ได้หลายกว่าที่เสียมาโดยบ่ต้องเสียประตูเพิ่มพร้อมไปลุ้นให้เวียดนามชนะคู่แข่งที่เหลือทั้งหมดด้วยสกอร์ที่สูงพร้อมลุ้นให้คู่อื่นเสมอและลาวเฮาถึงจะได้เข้ารอบโอ้โหยากเนาะยากที่จะได้เข้าเอาไปเบิ่งเม้นต่อไปเลยวันนี้มื้อนี้มาในระบบใดเนาะ ອັນນີ້ກໍເມັ້ນຕໍ່ໄປກໍລາວສູນ ອິນໂດເນເຊຍສີ່ເນາະ ວັນນີ້ຕາມເຄີຍເຂົາຈະວ່າ ອັນນີ້ເມັ້ນນີ້ຖາມວ່າເວລາໃດ ແມ່ນ ສິບຫົກໂມງ ຫຼື ສິບເຈັດໂມງສາມສິບກັນແທ້ ອັນນີ້ມັນຈະແມ່ນຢູ່ລາວເຮົາແມ່ນ ສິບຫົກໂມງເນາະ ຫຼືວ່າ ສີ່ໂມງແລງເນາະທຸกคนเนาะ ຢູ່ສິງກະໂປມັนจะแม่น สิบเจ็ดโมงสามสิบ แต่ว่าเวลาเขาเจ้าไวกว่าเราชั่วโมงหนึ่ง ต้องเข้าใจแบบนี้ ตัวนี้ก็เม้นเนาะ ลาวศูนย์ สิงคโปร์สอง ตามเคยลาวสู้ๆซั่น มื้อนี้เราจะมาลุ้นนำกันเพื่อน <laughs> เรื่องเพื่อนเนาะ เพื่อนนำเพื่อนนี่มาแฮง กระแสนี่มาแฮงอยู่ลาวเราน่าจะรู้กันดี <laughs> เรื่อง <laughs> กล่องสุ่มเนาะ <laughs> สิบ่เว้าแล้วบัดนี้ เฮามาเข้าเรื่องเรา อ่า มื้อนี้มาลุ้นนำกันเพื่อน ว่าสิเสียจักประตู ถ้าเสียถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเสมอเป็นโบนัส ถ้าชนะเป็นซุปเปอร์โบนัส แต่ก็สู้ๆ เบิ่งช้างสิเหยียบนกหรือ นกสิสับตาช้าง มื้อนี้โค้ชลาวรู้จักระบบนี้บ่น้อ อินโดหก ลาวสาม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเบิ่งเม้นต่อไป นี่มาเบิ่งตัวนี้ อ่า จากสองนัดไผกะเบิ่งออกถึงจุดอ่อนทีม หนึ่ง วิเคราะห์และวางผู้เล่น เทียบความสามารถโตต่อโตบ่ได้ สอง การเคลื่อนไหว หาช่องว่างเวลาครองบาลขาดไป เพื่อนแทงบาลต่อเกมขาดไป การเข้าชาร์จบาลไว บีบคู่ต่อสู้เวลาครองบาลบ่มี การวิเคราะห์จุดอ่อนคู่ต่อสู้ที่ดีเวลาเล่น สิ่งเหล่านี้ในเกมผู้เล่นอื่นต้องลงช่วยซ้อนคุมพื้นที่และสามารถปั้นเกมบีบง่าย อ่า ลิ้นคือตอนเริ่มลงสนามหั้นคักสุด พยายามจับบาลให้แม่น เตะบาลเลียบหน้าดิน บ่ให้เขาทันมาญาด ชมเชยทั้งสองนัดสู้ๆให้ชนะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานและนักเตะทีมชาติลาวสู้ ขอเพียงเฮ็ดหน้าที่ในครั้งนี้ให้ออกมาดีที่สุดและหวังว่านัดนี้จะมีประตูเกิดขึ้นสู้ๆเนาะ หลายคนก็หวังให้มันมีประตูเกิดขึ้นเนาะ บาดเสียจั่งเอาลงนักเตะเบอร์หนึ่งของลาว <laughs> ตีไข่แตกให้ได้ พอใจแล้วบ่ บ่เอาชนะก็ได้ โอเคเนาะทุกคน เม้นนี่หลายเติบเนาะ อ่านคงสิบ่หมดเนาะ เอาคร่าวๆกันประมาณนี้เนาะ เม้นหลายคนที่มาให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจทีมชาติลาวเรา ใครที่สนใจอยากจะเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปติดตามอยู่เพจนี้เลยเนาะ แฟนเพจของสหพันธ์บาลเตะแห่งชาติลาวเนาะทุกคน
โอเคทุกคนแล้วก็คลิปนี้ผ่านการวิเคราะห์เนาะหลายๆคนมาก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเขาเกียร์ไปติดตามเบิ่งการแข่งขันเบิ่งผลตัวจริงเลยมันสิออกมาเป็นจังไดเนาะแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมอ่าขยับมือไปกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ให้แอดมินเด้อเพื่อแอดมินจะมีกำลังใจมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทีมชาติลาวเฮาให้ทุกคนได้รับชมนำกันอีกเนาะโอเคทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหลังเกมอย่าลืมกดติดตามก่อนเด้อเพื่อจะบ่พลาด